ใช้งานเครื่อง Mac มามากกว่า 10 ปีครับ หลากหลายหน้าจอที่ผมได้ทดลองใช้งาน รวมถึงหน้าจอที่ดีและแพงที่สุดของทาง Apple นั่นก็คือหน้าจอ Apple Pro Display XDR 32 นิ้ว ตัวนั้นราคามากกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียว หรือว่าจะเป็นตัวที่เพิ่งอัปเกรดใหม่ล่าสุดกับ Apple Studio Display ก็ได้ลองใช้งานมา ก็หาจอที่เป็น Third Party ครับ มาเพื่อลองใช้งานด้วย ด้วยความที่ในออฟฟิศของเราอ่ะมีพนักงานจำนวนมาก เราต้องการหน้าจอที่สามารถตอบโจทย์การทำงาน และสามารถใช้งานร่วมกับเครื่อง Mac ได้ง่ายๆ เพราะว่าเครื่อง Mac เองเนี่ยต้องเข้าใจว่าการดีไซน์ของเขาหรือว่า User ที่เขาต้องการใช้งานเครื่องนี้ต้องการความ Simple ความง่ายความ clean ดังนั้นหลังจากที่ Apple อัปเดตตัวพอร์ตนะฮะไม่ว่าจะเป็นพอร์ต Thunderbolt ของทางเครื่อง MacBook หรือเครื่อง Mac ทุกตระกูลเลยนะครับ มันจะมีความง่ายมาก ๆ ที่เราเสียบสายเพียงเส้นเดียว ก็จะทำให้เชื่อมต่อออกมายังหน้าจอได้ มันก็มีคำถามต่อมาว่า แล้วจะมีหน้าจอตัวไหนที่สามารถใช้งานร่วมกับเครื่อง Mac ได้ ทั้งเรื่องของการดีไซน์ที่สวยงาม ฟังก์ชันที่ตอบสนองได้อย่างง่ายดาย เสียบสายปุ๊บเส้นเดียวสามารถใช้งานได้ และที่สำคัญครับเรื่องของคุณภาพสีตอบโจทย์หรือเปล่า และล่าสุดครับผมได้เจอกับจอจากทาง BenQ รอบนี้ผมมี 2 รุ่นมารีวิวให้ทุกคนได้ชมครับ เป็นรุ่นที่มีขนาดหน้าจอ 27 นิ้ว แล้วก็ 32 นิ้วนะครับ ในตระกูลซีรีส์ของ MA ด้านซ้ายมือของผมตัวนี้นะครับ ก็คือ MA 270UP ซึ่งมาพร้อมหน้าจอที่เป็นกระจกนะฮะที่เป็น texture คล้ายๆของทางฝั่งของ Apple เลย และอีกหนึ่งตัวครับ นี่คือ MA 320U ซึ่งตัว 32 นิ้วนี้นะฮะ
จะมาพร้อมจอ IPS Panel ที่เคลือบผิวด้วย Nano Matte
หรือว่าเป็นจอด้านครับ จะมีความแตกต่างกันทั้ง 2 อันนะครับ เดี๋ยวมาดูความพิเศษของรุ่นนี้กันหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานนะครับ และจะมาอธิบายให้ได้ฟังว่าแต่ละรุ่นครับมีความโดดเด่นอย่างไร และเหมาะสมกับการใช้งานอย่างไรบ้าง นอกจากนี้มันจะมีตัวซอฟต์แวร์หนึ่งด้วยที่ผมได้ลองใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันทำให้การใช้งานของหน้าจอนั้นมีประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ผมพาดูจุดเด่นของหน้าจอ BenQ MA 320U และ MA 270UP ครับ ทั้ง 2 รุ่นเป็นหน้าจอ 4K และใช้เทคโนโลยี Mac Color Tuning ที่ทำให้สีใกล้เคียงกับ MacBook มากที่สุดครับ โดยเฉพาะในโหมดสำคัญอย่างเช่น M-Book Mode ที่จะช่วยให้ White Point และ Gamma ตรงกับหน้าจอ Mac มากที่สุดเลยครับ ทั้ง 2 รุ่นสเปคค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าแตกต่างกันที่ขนาดของหน้าจอและก็ชนิดของจอครับ เริ่มต้นกันที่หน้าจอ 32 นิ้ว กับรุ่น MA 320U มีค่าขอบเขตสีอยู่ที่ 98% DCI P3 ความแม่นยำของสีอยู่ที่ 99% sRGB จอด้าน Nano Matte ทำให้ดูนุ่มสบายตาและไม่สะท้อนแสง ส่วนในรุ่น MA270UP มีค่าขอบเขตสีอยู่ที่ 95% DCI P3 หน้าจอเป็นกระจก Glossy ทำให้สีดูสด คอนทราสต์มีความจัดมากกว่า เหมาะกับคนที่ชอบโทนหน้าจอคล้ายๆ Apple Glossy สำหรับทั้ง 2 รุ่นครับ รองรับ Display Pilot 2 ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการควบคุม โดยฟีเจอร์ยกตัวอย่างเช่น การปรับหน้าจอความสว่าง ซึ่งเราสามารถสั่งการผ่านคีย์บอร์ดของเครื่อง Mac ได้เลยนะครับ การสลับ Input ฟีเจอร์ Always On Power Charging หรือการปรับ Color Mode ต่างๆ หน้าจอเองยังมาพร้อมลำโพงในตัวด้วยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์เด่นของจอทั้ง 2 รุ่นนี้เลยนะครับ จากทาง BenQ นั่นก็คือการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Display Pilot 2 หัวใจสำคัญเลยนะ อันนี้อยากจะให้โฟกัส เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เท่าที่เราใช้งานจอ Third Party มา หากว่าไม่มีซอฟต์แวร์ในการควบคุม มันจะถือว่าทำงานไม่ค่อย seamless ไม่ค่อยลงตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับความสว่างของหน้าจอ เดิมทีบางรุ่นเนี่ยเราจะต้องไปปรับที่หน้าจอตัวนี้ครับ หรือบางรุ่นอาจจะมีรีโมทเพื่อปรับนะฮะ หรือไม่งั้นเราอาจจะต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ Third Party มาเพื่อใช้ในการควบคุม แต่ว่าทาง BenQ เขามีแอปพลิเคชันมาพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูแอปพลิเคชันหน้าตาว่าเป็นอย่างไร นี่คือแอปพลิเคชัน Display Pilot 2 นะครับจากทาง BenQ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรี คุณเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของ BenQ ได้เลย เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ description เอาไว้ให้ ถามว่าตรงนี้มันมีความโดดเด่นอย่างไรบ้าง ทำไมผมถึงชอบ ยกตัวอย่างเช่น คือพอร์ตด้านหลังมันจะมีตัว interface ให้เชื่อมต่อเข้าเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB-C นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยผมต่อ USB-C ทั้ง 2 พอร์ตอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับของเครื่อง Mac นี่คือ MacBook Pro ชิป CPU M5 ซึ่งความสามารถของเขาอีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถรองรับการเชื่อมต่อหน้าจอออกไปสูงสุดนะครับ 2 จอที่เป็นสูงสุด 6K เนาะ คือตัวนี้มันจอ 4K ผมต่อ 2 จอเขาก็เลยออกเป็น 2 จอแบบนี้ให้ได้เลย พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าตอนนี้เราใช้จออะไรบ้างที่เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ อ่ะผมเลือกไปที่ MA320U นั่นก็คือตัว 32 นิ้วตัวนี้ครับ ที่มาพร้อมจอด้าน Nano Matte ก็จะมีความคล้ายคลึง ผมว่ามันคล้ายๆกับหน้าจอของ Apple ไอตัวที่เขามี Nano Coating นะครับ เพื่อที่จะลดการสะท้อนของแสง ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับการที่ใช้งานอย่างเช่นในสตูดิโอแบบนี้ถ้าหากว่ามีแสงกระทบนะครับ แล้วก็เขาจะลดการสะท้อนของแสงเราจะเห็น texture ต่างๆ ของตัวชิ้นงานที่เราทำได้ หรือว่าถ้าหากว่าเราต้องเอาจอเนี้ยเอาไปตั้งข้างนอกนะฮะ อย่างเช่น บางคนต้องเอาจอไปทำการ preview ถ่ายทำนอกสถานที่แล้วมีแสงข้างนอกเยอะๆ มันจะรบกวน ตัวหน้าจอที่เป็นแบบ matte ผมว่าน่าจะเหมาะกว่านะครับ คราวนี้มาดูในตัวแอปพลิเคชัน Display Pilot 2 กันบ้าง เราเลือกได้เลยว่าเราจะ control หน้าจอไหนนะครับ อันนี้ผมเลือก MA320U นะครับ ในมุมบนสุดเลยนะครับ และตรงนี้เองสามารถที่จะเป็น กดเข้ามาเพื่อดูฟีเจอร์เพิ่มเติมว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะที่คุณจะทำนะครับ อย่างเช่น การปรับเรื่องของเสียงนะฮะ เสียง Input Source เนี่ยยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ที่ผมบอกว่าหน้าจอทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมลำโพงในตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู เพราะว่าตอนนี้เราตั้งโหมดว่า Output หรือว่าเสียงเนี่ยจะออกจากทาง MacBook Pro Speaker นะครับ ก็คือลำโพงเดี๋ยวผมเปิดคลิปนี้ให้ฟัง
โอ้โหลำโพงดังมาก
อันนี้คือลำโพงจากตัวนี้นะลำโพงจาก
ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย
MacBook Pro เราสามารถที่จะปรับนี้ได้เลยนะครับ ผมปรับมา 32 ก่อน นี่คือออกจากตัวนี้
เดี๋ยวเล่นเกมสัก 10 นาทีแล้วกันนะครับ เพื่อให้ดูว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไร
นี่ output อันที่ 2 ผมจะมาตัว 27 นิ้วบ้าง
คือหน้าจอ OLED เนี่ยให้ความแตกต่างจริงนะครับ ตอนเล่นเนี่ย เห็นมือผมเอื้อมไหม
อันนี้ประมาณนี้เราจะเห็นแล้วว่าเราสามารถใช้ตัว Display Pilot 2 ตรงเนี้ย Control เสียงได้นะครับ แล้วก็เลือกโหมดได้ด้วยนะ ว่าคุณจะเป็นโหมด Standard Dialog Music Cinema หรือว่าเกมทำได้เลย อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะสะดวก เพราะว่าเครื่อง Mac ปกติเราจะมาปรับอยู่ตรง Control Center ตรงนี้นะครับ ว่าเลือกจะให้เสียงออกจากที่ไหน อันนี้ก็ถือว่ามีความสะดวก อันดับต่อมาผมว่าตัวนี้คือไฮไลท์เลย นั่นคือ Color Mode ครับ ทาง BenQ เขาแจ้งว่าตัวหน้าจอ MA Series ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าสีมันใกล้เคียงกับหน้าจอของ Apple มาก ใครที่เคยใช้หน้าจอของ Apple พอได้ไปใช้หน้าจออื่นๆนะ คือผมก็ใช้งาน Third Party ของจอหลายๆ อันเนาะแบบลองเสียบไป เฮ้ย มันไม่ได้ว่ะ Feeling ไม่ได้ แสงไม่ได้ ความเนียนของพิกเซลมันไม่ค่อยได้นะครับ ที่สำคัญคือการทำให้หน้าจอของเครื่อง Mac กับหน้าจอที่เราแสดงผลออกมา แล้วมันใกล้เคียงกันเนี่ยกับสายตาที่เราคุ้นชินกันเนี่ย มันหาค่อนข้างยาก แต่ว่า BenQ มีให้ นี่ Color Mode ของเขาเขาจะเขียนว่า M-Book นะฮะ ตัวนี้จะเหมาะกับพวก iDevice ต่างๆ สีมันจะใกล้นะครับ หรือคุณจะเลือกเป็น Display แบบ PT ได้เห็นไหม Display แบบ P3 พอคุณปรับสีมาปุ๊บ คุณเห็นไหมว่าสีให้ดูสีชมพูชมพูตรงนี้นะครับ ชมพูตรงรูปไดโนเสาร์เนี่ย ถ้าหากว่าคุณปรับมาแบบนี้ เห็นไหมว่าสีมันจะค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็คุณเป็น M-Book อ่ะก็จะเป็นสีที่มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ผมว่าตัวเนี้ยเห็นไหมว่ามันจะสีถ้าสมมติว่าเรามาเปิด 2 อันใกล้ๆกันนะครับ สีมันจะดูค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตัวนี้เองนะครับ คุณปรับได้หลากหลายโหมด Cinema เกมนะฮะ Coding Mode E-Paper E-Paper ก็เป็นขาวดำเนาะ ถ้าหากว่าเราจะอ่านเอกสารอะไรพวกนี้มันจะทำให้สบายตา ส่วน Coding Mode ครับก็จะเหมาะสำหรับฝั่งของ Developer สาย Dev ที่ต้องการ พัฒนาโปรแกรมนะฮะ ซึ่งตัวนี้เองเขาจะรองรับนอกจากของ Color Mode แล้วเนี่ย อันนี้คือหน้าจอ 32 นิ้วนะ เขามี Color Mode สำหรับ Coding โดยเฉพาะ แล้วก็จอเองครับเขาจะรองรับการหมุนนะฮะ หมุนแบบแนวตั้งคือเราก็จะใช้วิธีการแบบนี้ครับ ยกขึ้นมานะฮะ แล้วก็เราก็จะเอียงมานิดนึงครับ แล้วก็จะหมุนแบบนี้ได้ เดี๋ยวผม insert ให้ดูอีกทีนึง แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้เอียงเพราะว่าเราติด ตัวนี้เป็นสินค้าของทาง BenQ เช่นเดียวกัน ตัวนี้ชื่อว่า Screen Bar Halo 2 ผมทำคลิปสั้นไว้ให้ทุกคนดูแล้ว ตัวนี้ Screen Bar เนี่ยผมเสริมนิดนึงแล้วกันนะครับ มันคือตัวที่เพิ่มแสงของบริเวณโต๊ะคอมครับ ถ้าแบบว่าแสงไม่เพียงพอเนี่ยเราสามารถใช้ได้ ปรับความสว่างค่า K ได้ด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวตามไปดูคลิปกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค ในโหมดของตัวนี้ครับ Color Mode ที่เป็น Coding มันจะมีอยู่ในเฉพาะรุ่น 320U เท่านั้นนะ ถ้าหากว่าคุณซื้อหน้าจอขนาด MA 270UP ตัวเนี้ยเขาจะไม่มี Color Mode ตัวนี้ที่เป็น Coding มาให้ อันนี้เราจะเห็นความแตกต่างละ ถ้าหากว่าคุณเป็นสาย programming อยากได้ คุณจะต้องมารุ่นที่เป็น 32 นิ้วนะครับทำเป็นแนวตั้ง แล้วก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็น Auto Pivot ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ต่อมาครับ ก็จะเป็นฝั่งของการปรับความสว่างหน้าจอ ซึ่งคุณสามารถปรับความสว่างหน้าจอได้ผ่านคีย์ลัดของ Mac นะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง MacBook นี่อยู่ตรงนี้คุณก็สามารถปรับได้ เห็นไหมหรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดแยกก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ปรับพร้อมๆกัน หรือคุณจะปรับให้เป็นเฉพาะจอก็ได้ นี่เห็นไหม เราสามารถตั้งค่าได้ครับในแอป Display Pilot 2 ตัวนี้คุณสามารถเลือกว่าจะลิงก์หรือเปล่า ถ้าลิงก์มันก็จะไปทั้งหมดเลย แล้วนอกจากนี้ยังปรับขนาดของหน้าจอได้ด้วย ความละเอียดครับเขาเรียกว่า resolution ตอนนี้เขาตั้งค่าไว้อยู่ที่ 1680 คูณ 945 นะครับ หรือผมจะปรับให้มันแบบละเอียดขึ้นสูงสุดเป็น 3840 คูณ 2160 ที่เป็น 4K แบบเต็ม max เราก็จะได้พื้นที่การแสดงผล หน้าต่างมันก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้พื้นที่แบบเยอะๆ แล้วก็เนี่ยสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะ อันนี้คือความละเอียดสูงสุด ค่า resolution ที่ให้มากที่สุดนะครับ แต่ตัวหนังสือมันก็จะเล็กหน่อย อันนี้ก็จะให้มัน ผมว่ามันจะเหมาะกับแต่ละคนที่แบบความต้องการในเรื่องของสายตาแตกต่างกันนะครับ เพราะปกติถ้าเราจะตั้งค่า resolution แบบนี้ เราอาจจะต้องเข้าไปในการตั้งค่าของ system preference นะครับ หรือว่า system setting เนี่ย แต่ว่าในฝั่งของตัวแอปพลิเคชัน Display Pilot 2 เขาเอามาให้อยู่ตรงนี้เลยง่ายๆนะครับ ปรับได้หมด อ่ะ อีกอันนึงครับที่อยู่บริเวณก้อนนี้ครับ เป็นคล้ายๆตัว widget ตรงนี้ครับ ผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจ มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Focusing ทำให้เหมาะสมกับซีนที่พวกเราต้องการ ไม่ว่าจะเป็น Color Mode หรือค่าความสว่างของแสงคุณสามารถปรับได้นะครับ มันตั้งค่าเอาไว้ แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบก็คือ Low Blue Light ครับ Low Blue Light ก็คือการตัดแสงนะ สมมุติว่าคุณอยากจะให้แสงมันนวลขึ้น บางทีเรารู้สึกว่าแสงสีฟ้ามันเยอะเกินไป เราอยากจะปรับให้มันแบบนวลๆตาขึ้นนะ ก็สามารถตั้งค่าได้ อันเนี้ยก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีความเหลืองอุ่นขึ้น นี่ แล้วแต่คนจะชอบนะ อันนี้คือ Blue Cut เนาะ Low Blue Light ประมาณนี้ แล้วก็ Auto Pivot ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่คุณสามารถ เดี๋ยวผมลองทำอันนี้ให้ดูแล้วกัน ในจอเล็ก MA 270 UP ผมตั้ง Auto Pivot Auto Pivot เนี่ย ตัวนี้คือมันจะมาพร้อมขาตั้งที่สามารถปรับความต่ำความสูงได้นะครับ อันนี้คือสูงสุด อันนี้คือต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นระยะตัวเลขให้ว่าต่ำสุดกี่มิล สูงสุดกี่มิลนะครับ เวลาที่เราจะทำ Auto Pivot ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็เอียงมานิดนึง นี่นะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ Auto Pivot นะครับ หมายความว่าถ้าหากว่าเราหมุนหน้าจอเสร็จปุ๊บเนี่ย หน้าจอเขาก็จะตั้งมาแบบนี้ได้เลย ถามว่ามันดีสำหรับใคร ถ้ามุมมองของผมใกล้ตัวมากที่สุดนะ ก็เป็นสายที่ทำเกี่ยวกับเอกสารที่มีแบบเอกสารยาวๆ หรือว่า programming นะครับโปรแกรมเมอร์ที่คุณจะมาพิมพ์งานอะไรเงี้ยได้ แต่ว่าหน้าจอ 27 นิ้วเนี่ย คือฝั่งของสายโปรแกรมเมอร์ ถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าคุณจะต้องมี Color Mode ที่มันเป็นโค้ด คุณก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าถ้าหากว่าอยากได้ที่เป็น Color Mode ที่เป็นสำหรับ coding คุณก็ต้องเป็นตัวนี้นะแต่เป็นตัวใหญ่แต่ให้เห็นได้ละฟีเจอร์เนี่ยมันจะสามารถทำงานได้คล้ายๆกัน การเชื่อมต่อพอร์ตได้เหมือนกัน มีทั้งพอร์ต USB-C มีทั้งพอร์ต HDMI 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตที่มันเป็นฟีเจอร์สำหรับการที่เขาเรียกว่า Always on Power Charging ด้วย มันจะดียังไง มันดีตรงที่เรานำเครื่อง MacBook ตรงนี้มาวางเสร็จปุ๊บ เราเสียบสาย USB-C อันเดียว ส่งสัญญาณภาพออกไปที่หน้าจอ แล้วก็ชาร์จจอด้วยนะครับ ภายในอันเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความสะดวกนะฮะ ฟีเจอร์อื่นๆมีอีกมากมายครับที่คุณจะสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ Input ตรงนี้สามารถเลือกได้ง่ายๆเลย ว่าคุณจะเอา Type C หรือว่า HDMI 1 2 อะไรเงี้ย นี่คือตัวแอปพลิเคชันสำหรับ Display Pilot 2 ที่ทาง BenQ เขามีให้ คราวนี้ผมพาทุกคนดูภาพรวมแล้วแหละว่าฟีเจอร์โดดเด่นของเขามีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็พาดูตัวแอปไปละ แล้วคราวนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้งานหลังจากที่ได้ลองใช้เจ้า BenQ ทั้ง 2 อันนะครับ ในแง่ของขนาด sizing แล้วกัน ผมใช้หน้าจอมาทั้ง 32 นิ้ว แล้วก็หน้าจอ 27 นิ้ว 32 นิ้วผมใช้ Apple Pro Display XDR ตอนนั้นโหออกมาค่าตัวแรงมากนะครับแสนกว่าบาท แล้วยังไม่ลงเลยนะ ราคาแข็งโป๊กนะครับ ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีมันเป็น the best ที่สุดของทาง Apple ที่เขาผลิตออกมาละ ผมว่าหน้าจอ 32 นิ้วเนี่ย เท่าที่ลองได้ใช้งานมานะครับ จะเหมาะสมสำหรับงานที่ต้องการ space หรือว่าพื้นที่การแสดงผลจำนวนมาก ถ้าในออฟฟิศของผมนะ น้องๆที่เหมาะสมเลย คือผมจะเลือกให้ทางฝั่งของ Editor ที่ตัดต่องาน แล้วก็ฝั่งของสายกราฟิกครับ สายกราฟิกที่เน้นพวก Element แล้วก็พื้นที่ Space ในการทำงานเยอะๆนะครับ เพราะบางทีเรามี layer หลายอันนะครับ สมมุติผมใส่พวกเนี้ยในการตัดต่อเงี้ยมันก็จะมีแบบชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 แล้วก็การ preview แล้วก็การพวกปรับค่าอะไรต่างๆ เยอะแยะ 32 นิ้วจะเหมาะสมกับคนกลุ่มนั้น เราจะได้พื้นที่ space ที่ค่อนข้างเต็ม 27 นิ้วเนี่ยมันจะดีตรงที่ราคามันประหยัดลง เพราะตอนนั้นที่เลือกซื้อ Apple Studio Display มาใส่ เพราะว่าต้องการสีที่มันแสดงผลมันใกล้เคียงกับเครื่อง Mac ของพวกเรามากที่สุด มันมี Third Party บางอันที่ลองมาใช้งานแล้วมันรู้สึกมันไม่ work ผมก็เลยต้องซื้อหน้าจอของทาง Apple ตัวนั้นนะครับที่เป็น Studio Display มา แต่ว่าราคามันก็อย่างที่บอกอะตัวนั้นเนี่ยสามารถซื้อเจ้าตัวนี้ได้ประมาณสัก 2 ตัวครึ่งหรือ 3 ตัวเลยนะ ถ้าราคาปัจจุบันจริงถ้าหากว่าเราค้นหานะคุณอาจจะแบบเห็น หมื่นปลายๆไม่ถึง 20,000 นะครับก็ประมาณ 2 ตัวก็คือประหยัดค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าซื้อตัวนี้อาจจะได้ถึง 3 ตัวอะไรราวๆนี้นะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้คือจากเครื่องนี้คุณได้คุณสมบัติใกล้ๆกันนะครับ สีได้เหมือนกัน control ได้ทุกอย่างเหมือนกันเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันตอบโจทย์ได้นะในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ฟีเจอร์อะไรต่างๆที่เรามีอย่างในหน้าจอของทาง Apple เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำโพงเขาก็มีให้ สีที่ใกล้เคียงกันก็มีให้ control จากตรงนี้ได้ให้ก็มีให้ แล้วก็ปรับอะไรได้เยอะแยะนะครับ แต่วัสดุอาจจะมีความแตกต่างหน่อย เพราะว่าตัวของทาง Apple เนี่ยก็จะมีความ solid ที่เป็นวัสดุที่เป็นโลหะ แต่ตัวนี้ก็จะมีพวกพลาสติกที่เป็นพวก PC ABS เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็คือทั้งรูปลักษณ์ภายนอก คุณภาพวัสดุเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ABS ก็จริงนะครับ แต่เท่าที่เราสัมผัสคุณภาพค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวอยู่ในเกรดของกลุ่มพรีเมียมนะฮะ ดังนั้นเนี่ย2จอที่ผมเลือกให้ดูขนาดผมบอกไปแล้วว่า 32 นิ้วเหมาะกับใคร 27 นิ้วเหมาะกับใครนะครับ แล้วก็หน้าจอที่เป็น Nano Matte มันเหมาะกับใครนะฮะ ก็ได้ลองใช้งานเลยมาทั้ง2ฝั่ง คือถ้าสมมุติว่าออฟฟิศไหนหรือว่าสถานที่ไหนแสงไฟเยอะ มันอาจจะส่องกระทบจอ แล้วเวลาที่น้องๆเขาทำงานหรือคนทำงานเนี่ยมันเห็นจอปุ๊บเขาจะต้องทำอย่างเงี้ยต้องเอียงคอเพื่อดูปรับมุมอ่ะผมคิดว่าตัวนั้นอ่ะออฟฟิศคุณเริ่มอาจจะมีปัญหา หรือบางทีอ่ะเราหันหน้าจอหลักของเราออกไปแล้วพื้นที่ตรงนั้นอาจจะโดนหน้าต่างบ้าง แล้วแสงมันกระทบเข้ามา มันจะเห็นรายละเอียดไม่ครบ ดังนั้นผมว่าจะเหมาะกับคนกลุ่มนี้ ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้ Nano Matte ไปใช้งานนะ แต่สำหรับฝั่งของที่เป็นหน้าจอแบบ Glossy แบบในรุ่น MA270UP แม้ว่าจะเป็น Glossy ก็ตาม แต่ทาง BenQ เขาก็ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Low Reflection Coating ให้กับหน้าจอตัวนี้ด้วยนะ สมมตินะตอนนี้ผมก็จะเปิดไฟสตูดิโอนะ มันก็จะมีแสง ซึ่งมันก็จะเห็นแหละ เห็นตัวเนี่ยผมเห็นจากตรงนี้นะ ผมจะเห็นโคมไฟ แต่มันก็จะพอเห็นลางๆ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเห็นชัดหมด แต่ถ้าสมมติตัวเนี้ย แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ และนี่คือความแตกต่างกันนะที่คุณสามารถเลือกได้ อยู่ที่ว่าเราจะชอบหน้าจอแบบไหน อยากจะได้หน้าจอแบบ Nano Matte ก็เลือกเอาไปได้เลย ใช้งานแบบสบายตา ส่วนอยากจะได้แบบ Glossy Style Apple ก็เลือกแบบนี้ได้เลย สิ่งที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ฐานที่เขาทำออกมาเนี่ยมันจะมีบริเวณส่วนนี้ด้วยนะ ที่มันจะเป็นเหมือนวัสดุนุ่มคล้ายๆหนัง เผื่อว่าเราอยากจะวางอุปกรณ์อย่างเช่นพวก สมาร์ทโฟนของเรานะครับ AirPods อะไรอย่างเงี้ยใส่บริเวณส่วนนี้ก็ได้ เพราะบางอันอ่ะคือบางอันเขาจะทำเป็นเหล็ก มันอาจจะมีการขูดขีด แต่ตัวเนี้ยถ้าเราวางแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะแบบเป็นการ support ไปอีกอย่างหนึ่ง ส่วนที่ต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งเท่าที่ผมได้ลองและใช้งานมานะ คือเรื่องของการ ปรับการหมุนฟีเจอร์ปรับหมุนอ่ะมันดีอยู่แล้วแหละ นะครับแบบเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ชวนคิดและพิจารณาอีกทีหนึ่งก็คือ คือผมหมุนอย่างเงี้ยมันไม่มีล็อกว่าอันเนี้ยถึงระนาบ 180 องศาแล้ว หมุนไปตรงแบบเนี้ยให้มันตั้งตรงแบบ vertical เนี่ย มันไม่มีจุดที่จะคลิกล็อกว่าอ่ะตอนเนี้ย 90 องศาแล้ว ดังนั้นเราจะต้องมากะระยะเองนะฮะแต่ว่าการหมุนการเอียงผมรู้สึกว่ามันแน่นค่อนข้างที่จะมั่นคงดี แค่มันไม่มีตัวล็อกบอกเฉยๆว่า 90 แล้วนะ 180 องศาแล้วนะให้เป็นระนาบแบบเนี้ยมันก็เลยอาจจะต้องแบบกะดีๆหน่อย ถ้าใครสายตาเอียงอาจจะมีปัญหานะ ไม่งั้นคุณอาจจะต้องใช้ iPhone แล้วก็เปิดเครื่องมือวัดแล้วก็วัดระนาบว่าแบบ0องศาหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจุดพิจารณานะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผมสามารถพูดได้เต็มปาก ถ้าหากว่าใครสักคนมาถามว่ามีหน้าจอที่ความละเอียดสูง 4K ไหม ใช้งานง่ายๆ เสียบพอร์ตเส้นเดียวเลยเชื่อมต่อกับเครื่อง Mac แล้วก็สีใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกับเครื่อง Mac มากที่สุด ราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็มีฟีเจอร์เยอะแยะ นี่แหละผมก็ส่งลิงก์ไปให้เพื่อนเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้รีวิวตัวนี้ยังไม่ถ่ายทำรีวิวให้ทุกคนดูนะ แต่เพื่อนผมทักมาแล้วก็อ่ะเอาตัวนี้ไปดูพี่รับรองถูกใจแน่นอน ตอนที่พวกผมได้ลอง test ก่อนที่จะมาถ่ายรีวิวสรุปนะครับ ก็ทำให้ มั่นใจนะครับและเชื่อมั่นได้ด้วยนะตรงนี้ชอบตรงที่เรื่องของแอปพลิเคชันด้วยแหละ คือเราซื้อจอมานะครับแล้วมีแอปพลิเคชันให้ด้วย support นะตรงนี้ทำให้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่พวกเราใช้งานบ่อยๆบนเครื่อง Mac มันก็สามารถใช้งานตอบสนองได้อย่าง ง่ายดายนะครับ นี่คือ MA Series จาก BenQ ครับ MA 270 UP 27 นิ้ว คุณอยากจะได้หน้าจอ Gloss เลือกเอา หรือหน้าจอใหญ่สุดครับ MA 320U หน้าจอที่มาพร้อมการ coating แบบ Nano Matte ดูแล้วสบายตา ในราคาทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากๆ เหมาะกับสาย Mac สุดๆนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงเสริมให้หน่อยสำหรับตัวอุปกรณ์เสริมกับ Screen Bar Halo 2 อันนี้ก็สามารถใช้งานดีจริงๆ โอเคสำหรับใครที่สนใจทั้ง 2 รุ่นเลย หน้าจอตัวนี้ MA Series ของทาง BenQ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้ คุณสามารถเลือกซื้อได้ผ่านทุกๆช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือซื้อตรงจากทางเว็บไซต์ของทาง BenQ ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมีคำถามอื่นเพิ่มเติมนะครับที่ยังตกหล่นอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปของพวกเราได้ด้วยนะครับ หรือจะสั่งซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแท็ก Product ให้ด้วยในคลิปของเราคุณก็สามารถกดตามไปซื้อได้ง่ายๆด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามของพวกเราด้วยทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจ iMoD หรือว่าในช่อง YouTube iMoD Official ของพวกเรานะครับ จะได้ไต่ไปถึง 1 ล้าน sub ด้วยกันไวๆนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกัน สวัสดีครับ